อ้าวมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจ๊มอยซอยถี่นะจ๊ะ วันนี้นะจ๊ะเรามาดูต้นไม้นำโชคกัน ต้นไม้นำโชคนะจ๊ะ จะบอกว่าวันนี้ไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะว่ามันแตกหนักมากอ่ะคำเตือนไป
คำเตือนวิดีโอนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ควรผู้สูงอายุ คำเตือน
ไปไปไป เสียงหมาก็ไม่ต้องตกใจนะจ๊ะ โอเค ถ้าเกิดว่าเราอยากได้เงินเยอะๆแล้วมีทุนเยอะๆนะจ๊ะ จัดเต็มไปเหมือนเจ๊นะจ๊ะ อัดมันไปเยอะๆแบบนี้เลยนะคะ เบ็ดพันอะเล่นไปเถอะ แล้วก็หมุนเหมือนตามสูตรเจ๊ตลอดคือหมุน50เท่านั้น หมุน50รอบเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปเปิดหรอกนะเทอร์โบนะจ๊ะ ให้ลุ้น ให้ลุ้น ถ้าเกิดอารมณ์แบบว่าเหมือนฉุนเฉียวแล้วค่อยไปเปิดให้มันไวๆ แต่ตอนนี้พอเทคนิคการเริ่มอะไม่ต้องไปเปิดมัน ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ อีต้นไม้นำโชคนี่มันเป็นเกมใหม่หรือเปล่า แต่เราไม่ค่อยเล่นนะ นี่เล่นรอบ2ไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ อาจจะเป็นเกมที่หลายๆคนไม่ค่อยคุ้นเคยนะจ๊ะ แต่ว่า อ้าว เฮ้ย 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 มันอยู่ดีๆได้คูณ5เนี่ยมันเห็นเงินนะ มันเห็นเงินแบบ จะจะจังๆอ่ะ นึกออกไหม โอเค โอเค ไปก่อน ไปเรื่อยๆ อ่ะ 36 แล้ว 36 หมุน ดูเป็นเนี่ย คูณ3มา 35 หมุนนะจ๊ะ โอ้ย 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 เฮ้ย เฮ้ย วายเข้า เอ้ย คูณ2 คูณ2 เอ้ย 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 มาอีก มาอีกนะจ๊ะ ใครเนี่ย ใครที่ตามช่องเจนะคะ ขอ FC ตัวจริงได้ไหม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยได้ไหม แชร์ให้มันไปถึงให้โลกรู้ ให้โลกรับรู้ ไปก่อน ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ อ่ะ 26 หมุนละ 25 หมุน อาจจะเย็นๆนะ สังเกตถ้าเกิดใครตามเจตลอดนะคะ เจไม่เคยปิดหนีนะ เจเล่นให้จบเทิร์นตลอด เล่นให้จบนะคะ อดทนเล่นให้มันจบ หมุนให้มันจบอะ อย่ารีบปิด อย่ารีบปิด เพราะบางทีอะของดีมันมาไม้สุดท้ายอะ ไม้สุดท้ายมันก็บางทีมันเข้าอะ เข้าหนักด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าปัดโอกาสของตัวเองโดยการที่รีบปิดไปนะ เฮ้ย เฮ้ย ไปมาลุ้นกัน มาลุ้นอย่า ตอนนี้คูณ2แล้ว 14 หมุน ลุ้นว่า <laughs> ลุ้นของจริงนะคะ 10 เฮ้ย 9 9 หมุน เฮ้ย เอ้ย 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 7 คูณ2 คูณ2 6 เอ้ย เอ้ย เข้าหน่อยเหอะ เข้าหน่อยปะ เข้าหน่อย ขอหนักๆ ขอหนักๆเลย เอ้ยเฮ้ยโอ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 ้ย เอ้ย เป็นไงล่ะเห็นไหม เข้าโบนัสตอนท้ายอะไม้ท้ายๆเลยนะไม่ได้โกหกนะจริงๆนะมันเป็นอย่างนี้จริงๆคือมันจะชอบแบบว่า มันจะอยู่ท้ายๆอะพูดแค่นี้อะ บางทีมันไม่ได้ตั้งแต่ต้นถ้าเกิดอันไหนที่มันได้ต้นก็คือโอ้โหสบาย แต่บางครั้งเราต้องรอจนแบบไม้ท้ายๆอะ มันมาจริงของจริงน่ะเห็นนะคูณ10คูณ8โอ้โห โบนัสการหมุนเลยอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง ไปหน่อยไปหน่อย ไปหน่อยปะ ไปไป ไป นี่มันจะเดี๋ยวนะ โอ้โหเยอะมากนะเนี่ย เอ้ย เดี๋ยวได้ทั้งเพิ่มหมุนฟรีอ่ะแล้วก็เพิ่มโบนัสไปอีกอ่ะ อ๋อ20แล้วอ่ะ คูณ20คูณ21แล้วโอ้ เงินทองไหลมาเทมาเลยจ้าแบบนี้ เอ้ยเอ้ย ไปไปอีกไปอีกไปอีก ไปอีก ขอหนักๆขอหนักๆ26 27อ่ะ ไปอีกเนี้ย มันได้เพิ่มการหมุนได้เรื่อยๆเลยนะ ได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย โอ้ยโอ้ยอีกรอบสุดท้ายลุ้นว่าไม่เคยได้คูณเยอะขนาดนี้เลยเนี่ยคูณ32อ่ะ บ้าไปแล้ว โอ้ย ลุ้นเยี่ยวเหนียวคูณ34 35เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ35 36 37เอ้ยตัวคูณด้านบนอ่ะคูณ37แล้วอ่ะ บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วทุกคน เฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ย โอ้ยสุดๆไป